เฮ้ย ปึ๊บมา ได้หมุนเหรอเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาการหมุนเอากดไปทีนึงเอา ปึ๊บ ยังไงต่อ คูณเท่าไหร่คูณห้า อะไรวะ หมุนห้ารอบเหรอเอา เอาหนึ่งรอบ พันห้าคูณห้าเหรอ เจ็ดพันห้าสิ เหลืออีกสี่รอบ อือฮึ คูณเท่าไหร่คูณร้อยทีคูณร้อยคูณห้าอีกแล้ว โอ้ย คูณห้าอีกแล้ว อือฮึ อืออีกสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ เออเฮ้ย เท่าไหร่พันสองโอ้ยได้น้อยกว่าเมื่อกี้นี้แต่ก็ได้อยู่นะครับ หกพันนะครับโอ้โหเอาเรื่อง เหลืออีกสามรอบเหลืออีกสามรอบ บับ อืมทำเป็นดีใจแหมมันจะเข้าอยู่แล้ว กดหมุนก่อนแล้วกันปั๊ม คูณหนักๆหน่อยสอง คูณร้อย คูณสาม คูณสามไม่ค่อยเท่าไหร่วะ คูณสามไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สองพันหนึ่งโอ้เอ้ยหกพันสาม มาเหลืออีกสองรอบ ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กันที่เกมนะครับอ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อเกมสักครู่นะครับ อัญมณีผู้พิชิตดาบนะครับมา งานนี้นะครับไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะครับก็ ลงทุนมา ห้าพัน บาทนะครับ เฮ้ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเล่นเบ็ดสักอ่าห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับฝากเพื่อนพี่ๆนะครับกดไลค์แล้วก็ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกัน โอเคเอาไปก่อนห้าสิบหมุนนะครับ มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า เอ๊บ แหมไม่ได้โอ้โห เปิดแรกว่าไง เจ็ดร้อยก่อนเลยเบาๆ นะครับแล้วก็เงียบไปสักสามชั่วโมงนะ
Oh, yes!
แบบยังไงยังไงยังไงแม่ดาบกบซะแล้ว เอ๊บยังไง ยังไง ได้อีกหกร้อยนะครับแม่ อีกห้าร้อยเบาๆ อืม มันจะร้องอะไรของมันวะ อยากรู้ว่ามันเข้าฟรีเกมเนี่ยมันเข้ายังไงวะเกมเนี้ย เฮ้ย ปึ๊บมา ได้หมุนเหรอเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาการหมุนเอากดไปทีนึงเอา ปึ๊บ ยังไงต่อ คูณเท่าไหร่คูณห้า อะไรวะ หมุนห้ารอบเหรอเอา เอาหนึ่งรอบ พันห้าคูณห้าเหรอ เจ็ดพันห้าสิ เหลืออีกสี่รอบ อือฮึ คูณเท่าไหร่คูณร้อยดิคูณร้อยคูณห้าอีกแล้ว โอ้ย คูณห้าอีกแล้ว อือฮึ อืออีกสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าร้อย เฮ้ย เท่าไหร่พันสองโอ้ยได้น้อยกว่าเมื่อกี้นี้แต่ก็ได้อยู่นะครับ หกพันนะครับโอ้โหเอาเรื่อง เหลืออีกสามรอบเหลืออีกสามรอบ บับ อืมทำเป็นดีใจแหมมันจะเข้าอยู่แล้ว กดหมุนก่อนแล้วกันปั๊ม คูณหนักๆหน่อยสอง คูณร้อย คูณสาม คูณสามไม่ค่อยเท่าไหร่วะ คูณสามไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สองพันหนึ่งโอ้เอ้ยหกพันสาม มาเหลืออีกสองรอบ อือฮึคูณห้า คอมโบนี้เท่าไหร่ เจ็ดพัน อีกหนึ่งคอมโบ โอเคนะครับแหมฟรีสุดท้าย คูณห้าอีกแล้ว ก็โอเคนะครับ มีทุนมานะครับ อ่า เท่าไหร่วะ เมื่อกี้นี้มีทุนมาเท่าไหร่วะ มีทุนมา ห้าพัน นะครับ ก็ได้กำไรประมาณ โอ้ สามหมื่นแปดพัน เลยนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย